สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธัญญา ด้วงแหวะอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสิบวันนี้จะมานำเสนอคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศค่ะ หนึ่งนะคะ ขนมจีบ ขนมจีบยืมมาจากภาษาจีนค่ะ สองนะคะซาลาเปาซาลาเปามาจากภาษาจีนค่ะ สามนะคะ เต้าหู้ เต้าหู้มาจากภาษาจีนค่ะ สี่นะคะเฉาก๊วย เฉาก๊วยมาจากภาษาจีนค่ะ คำที่ห้านะคะ เค้ก เค้กมาจากภาษาอังกฤษค่ะ
คำที่หกนะคะ สวิก มาจากภาษาอังกฤษค่ะ
คำที่เจ็ดนะคะ กาแฟ กาแฟมาจากภาษาอาหรับค่ะ คำที่แปดนะคะ เกี๊ยว เกี๊ยวมาจากคำภาษาจีนค่ะ คำที่เก้านะคะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตมาจากภาษาอังกฤษค่ะ คำที่สิบนะคะ เยลลี่ เยลลี่มาจากภาษาอังกฤษค่ะ คำที่สิบเอ็ดนะคะ นม นมมาจากบาลีสันสกฤตค่ะ คำที่สิบสองนะคะ สบู่ สบู่มาจากภาษาโปรตุเกสค่ะ คำที่สิบสามนะคะ oil oil มาจากภาษาอังกฤษค่ะ คำที่สิบสี่นะคะ ครีม ครีมมาจากภาษาอังกฤษค่ะ คำที่สิบห้านะคะ เมาส์ เมาส์มาจากภาษาอังกฤษค่ะ
คำที่สิบหกนะคะ คีย์บอร์ดมาจากภาษาอังกฤษค่ะ
คำที่สิบเจ็ดนะคะ ลิปสติก ลิปสติกมาจากภาษาอังกฤษค่ะ
คำที่สิบแปดนะคะ กระเป๋ามาจากภาษาจีนค่ะ
คำที่สิบเก้านะคะ ลำโพง ลำโพงมาจากภาษาเขมรค่ะ คำที่ยี่สิบนะคะ ปลั๊ก ปลั๊กมาจากภาษาอังกฤษค่ะ